สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจชาแนล จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้นำเสนอพุทธประวัติเรื่อง พระอุปเสนเถระ เอตทัคคะในทางผู้นำมา ซึ่งความเลื่อมใสของหมู่ชนทุกชั้น พระอุปเสนะ เป็นบุตรของพราหมณ์ชื่อวังคันตะ มารดาชื่อนางสารี ในหมู่บ้านตำบลนารันทา แคว้นมคธ ซึ่งบิดาของท่านเป็นนายบ้านหรือหัวหน้าหมู่บ้านนั้น มีพี่ชายคืออุปติสสะ หรือต่อมาคือพระสารีบุตรเถระ พระอัครสาวกเบื้องขวาของพระผู้มีพระภาคเจ้า และจุนทเถระมีน้องชายหนึ่งคนชื่อเรวัตตะ ซึ่งต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแต่งตั้งให้เป็นเอตทัคคะมหาสาวก เลิศทางผู้อยู่ป่าเป็นวัด ท่านมีน้องสาวสามคนชื่อ จาระ อุปจารา และศรีสุปจารา และหลานชายสามคนคือ จารี อุปจารี และศรีสุปจารี ซึ่งเป็นบุตรของน้องสาวแต่ละคน ต่อมาทั้งหมดได้บวชในพระธรรมวินัยทั้งหมด มารดาของท่านคือนางสารีนั้น ตามประวัติกล่าวว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ แม้เป็นมารดาของพระอรหันต์ถึงเจ็ดรูป ก็ไม่เลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เมื่อเจริญวัยขึ้น ได้รับการศึกษาจบวิชาไตรเพท หรือพระเวททั้งสาม ตามลัทธินิยมของพราหมณ์ และถือว่าเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของศาสนาพราหมณ์ พระอุปเสนเถระ เมื่อพระสารีบุตรเถระผู้เป็นเพศชายออกบวชแล้ว ตนเองก็มีจิตน้อมไปในการบวชอยู่ด้วย วันหนึ่งเมื่อได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้ฟังพระธรรมเทศนา จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้น ได้กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ประทานให้ตามประสงค์ ท่านดำรงเพศภิกษุปฏิบัติศาสนกิจตามหน้าที่อันควร ขอเชิญติดตามรับฟังพุทธประวัติเรื่อง พระอุปเสนเถระ เอตทัคคะ ในทางผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใสของหมู่ชนทุกชั้นค่ะ พระอุปเสนเถระเป็นบุตรของพราหมณ์ชื่อวังคันตะ มารดาชื่อนางสารี ในหมู่บ้านนารันทา ซึ่งบิดาของท่านเป็นนายบ้านหรือหัวหน้าหมู่บ้านนั้น อันตั้งอยู่ในแคว้นมคธ ท่านเป็นน้องชายอีกคนหนึ่งของพระสารีบุตรเถระ ในบรรดาพี่น้องเจ็ดคน คือ หนึ่ง พระสารีบุตร สอง พระจุนทะ สาม พระอุปเสนะ สี่ พระเรวัตตะ ห้า นางจารา หก นางอุปจารา เจ็ด นางศรีสุปจารา เมื่อเจริญวัยขึ้น ได้รับการศึกษาจนจบวิชาไตรเพท หรือพระเวททั้งสาม ตามลัทธิของพราหมณ์ และถือว่าเป็นคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของศาสนาพราหมณ์ อุปเสนะ เมื่อพระสารีบุตรเถระผู้เป็นพี่ชายออกบวชแล้ว ตนเองก็มีจิตน้อมไปในการบวชอยู่ด้วย วันหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ฟังพระธรรมเทศนา แล้วเกิดเลื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้น จึงกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ประทานให้ตามประสงค์ ท่านก็ได้ดำรงเพศภิกษุ และปฏิบัติศาสนกิจตามหน้าที่ แค่หนึ่งพรรษาตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์ เมื่อท่านได้บวชได้เพียงหนึ่งพรรษา และยังเป็นปุถุชน มิได้บรรลุมรรคผลใดๆ ท่านเกิดมีความคิดขึ้นว่า เราจะช่วยกระทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นไปด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ ดังนี้แล้วก็ตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์ บวชกุลบุตรผู้หนึ่งไว้ในสำนักของตน และจำพรรษาอยู่ด้วยกัน เมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านได้พาลัทธิวิหาริกศิษย์ของท่านไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยหวังว่าจะได้รับคำยกย่องชมเชยจากพระพุทธองค์ แต่ครั้นพระพุทธองค์ตรัสถามก็ได้ทรงทราบว่า ท่านตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์บวชให้กุลบุตร ทั้งทั้งที่ตนเพิ่งบวชได้เพียงพรรษาเดียว อีกทั้งยังเป็นปุถุชน จึงประณามตำหนิท่านอย่างรุนแรงด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ ทำไมเธอจึงเป็นคนมักมากอย่างนี้ ตัวเธอเองก็ยังต้องอาศัยผู้อื่นสั่งสอนอยู่ แต่นี่ทำไมเธอจึงทำตัวสั่งสอนผู้อื่นเสียเอง และพระพุทธองค์ก็ทรงติเตียนเธออีกเป็นอันมาก โมฆบุรุษคือบุคคลที่ว่างเปล่าไร้แก่นสาร ท่านอุปเสนะรู้สึกสลดใจที่ถูกพระบรมศาสดาตำหนิอย่างนั้น จึงคิดว่าเราถูกพระพุทธองค์ทรงตำหนิ เพราะเรื่องลัทธิวิหาริก ดังนั้นเราจะอาศัยลัทธิวิหาริกนี่แหละยังพระบรมศาสดาให้ตรัสสรรเสริญเราให้ได้ จากนั้นท่านได้กราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้า พาลัทธิวิหาริกกลับสู่ที่พัก ตั้งใจบำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล หมดอาสวะกิเลส เป็นอเสขบุคคลในพระพุทธศาสนา เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ได้สมาทานธุดงควัตร ประพฤติปฏิบัติในธุดงค์คุณครบทั้ง สิบสาม ข้อ ดังนี้ ธุดงควัตรหมายถึง ข้อปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลส สิบสาม ข้อได้แก่ หนึ่ง ถือการใช้ผ้าบังสุกุลเป็นวัตร สอง ถือการใช้ผ้าไตรเป็นวัตร สาม ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร สี่ ถือการเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับตรอกเป็นวัตร ห้า ถือการนั่งฉันณอาสนะเดียวเป็นวัตร หก ถือการฉันในบาตรเป็นวัตร เจ็ด ถือห้ามภัตที่นำมาถวายในภายหลังเป็นวัตร แปด ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร เก้า ถือการอยู่โคนต้นไม้เป็นวัตร สิบ ถือการอยู่ในที่แจ้งเป็นวัตร สิบเอ็ด ถือการอยู่ในป่าช้าเป็นวัตร สิบสอง ถือการอยู่ในเสนาสนะที่เขาจัดให้อย่างไรเป็นวัตร สิบสาม ถือการนั่งเป็นวัตร คือไม่นอน ธุดงควัตรเหล่านี้ พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ ก็ด้วยมีพุทธประสงค์ เพื่อเป็นเครื่องขัดเกลากิเลส เครื่องเศร้าหมองที่หมักดองอยู่ในจิต เป็นเหตุให้คิดหมกมุ่นแต่ในเรื่องกามคุณ เป็นคนใจแคบ มักมาก เห็นแก่ตัว เมื่อปฏิบัติในธุดงควัตรแล้ว กิเลสก็จะเบาบางลง เป็นคนมักน้อย สันโดษ ไม่มักมากด้วยลาภสักการะ ไม่เห็นแต่ความสุขอันเกิดจากกามคุณทั้งหลาย และธุดงควัตรเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติทุกข้อ ผู้ใดมีความสามารถความพอใจที่จะปฏิบัติในข้อใด ก็สมาทานเฉพาะข้อนั้น หรือมากกว่าหนึ่งข้อ ก็สุดแต่ความสมัครใจ เพื่อเป็นการให้โอกาสแก่ผู้ปฏิบัติ เป็นต้นบัญญัติเรื่องตั้งพระอุปัชฌาย์ พระพุทธองค์ทรงอาศัยกรณีของพระอุปเสนเถระที่ตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์ ขณะที่บวชได้เพียงพรรษาเดียวเป็นเหตุ ทรงบัญญัติสิกขาบทเกี่ยวกับการที่ภิกษุจะเป็นอุปัชฌาย์ได้ จะต้องมีพรรษาตั้งแต่สิบพรรษาขึ้นไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอนุญาตให้ภิกษุมีพรรษาสิบหรือเกินกว่าสิบขึ้นไป ให้อุปสมบทแก่กุลบุตรได้ ภิกษุมีพรรษาน้อยกว่าสิบพรรษาไม่ควรให้อุปสมบทแก่กุลบุตร ภิกษุใดฝ่าฝืนต้องอาบัติทุกกฎ ความปรารถนาบรรลุผล ต่อมาเมื่อท่านพระอุปเสนเถระมีพรรษาครบสิบพรรษา ตามพระบรมพุทธานุญาตแล้ว ได้เป็นอุปัชฌาย์บวชให้กุลบุตรมากถึงห้าร้อยรูป ทั้งนี้ก็เพราะท่านเป็นบุตรของตระกูลใหญ่ เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปอยู่แล้ว และเพราะท่านมีความสามารถแสดงธรรม เป็นที่นำมาซึ่งการปฏิบัติธุดงควัตรสิบสามข้อนั้น สุดแต่รูปใดจะมีศรัทธา มีความสามารถ และมีความถนัดในข้อใด สมาทานได้มากน้อยเพียงใด ก็สุดแต่จะศรัทธา สมัยหนึ่ง พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร ท่านพระอุปเสนเถระ ได้พาลัทธิวิหาริกของท่านห้าร้อยรูป เข้าเฝ้ากราบถวายบังคม ลัทธิวิหาริกเป็นคำเรียกผู้ได้รับการบวชจากพระอุปัชฌาย์ ถ้าอุปัชฌาย์อุปสมบทให้กับพระอุปรูปใด ก็จะเป็นลัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์รูปนั้น พระพุทธองค์ได้มีปฏิสันถานและตรัสถามลัทธิวิหาริกของท่านอุปเสนเถระว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุใดพวกเธอจึงสมาทานธุดงควัตรกันทั่วทุกรูป พระลัทธิวิหาริกตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายสมาทานธุดงควัตร ก็ด้วยความเคารพและศรัทธาในพระอุปัชฌาย์พระเจ้าข้า พระพุทธองค์ประทานอนุโมทนาว่า สาธุ สาธุ อุปเสนะ แปลว่า ดูก่อน อุปเสนะ ดีระ ดีระ ความหวังความตั้งใจของพระอุปเสนะเถระ จึงบรรลุวัตถุประสงค์ดังที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น ท่านพระอุปเสนะเถระได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใสของหมู่ชนทุกชั้น พระอุปเสนเถระถูกงูกัดและปรินิพพาน สมัยหนึ่ง ท่านพระอุปเสนเถระ พักอยู่ณป่าสีตวัน ใกล้เงื้อม สัปปโสนทิกะ ซึ่งอยู่ในเขตเมืองราชคฤห์ กับพระสารีบุตรเถระผู้เป็นพี่ชาย ณ วันหนึ่ง ท่านฉันภัตตาหารแล้ว นั่งเย็บจีวรอยู่ที่ร่มแห่งหนึ่ง ในถ้ำ งูตัวหนึ่งได้ตกลงมาถูกและกัดท่าน พระอุปเสนเถระ พิษของงูได้แล่นไปในร่างกายของท่าน ท่านพระอุปเสนเถระจึงเรียกภิกษุทั้งหลายมาช่วยยกท่านออกจากถ้ำ ก่อนที่จะถึงมรณภาพ และพระสารีบุตรเถระได้กล่าวกับท่านพระอุปเสนเถระว่า เราไม่เห็นร่างกายของท่านอุปเสนะเป็นอย่างอื่น และอินทรีย์ก็ไม่แปรปรวน ท่านพระอุปเสนะเถระกล่าวตอบว่า ผู้ใดตรึกว่าเราเป็นจักษุ จักษุเป็นของเรา เราเป็นใจ หรือใจเป็นของเรา กายเป็นอย่างอื่น ความแปรปรวนแห่งอินทรีย์ก็พึงมีแก่ผู้นั้น เพราะท่านพระอุปเสนะเถระ ได้ถอนอนุสัยได้ อนุสัยคือกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน ถอนความยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราได้เด็ดขาด จึงได้กล่าวอย่างนั้น เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ช่วยกันยกท่านอุปเสนะเถระออกไปข้างนอกละ แล้ว ร่างกายของท่าน อุปเสนะเถระ ก็ได้กระจัดกระจายเรี่ยรายไป ดุจกองแกรบถูกลมพัดกระจัดกระจายไปฉะนั้น ผลสุดท้ายท่านพระอุปเสนเถระก็ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อชีวิตของเราอยู่ในภพสุดท้ายเป็นอยู่ เราถอนภพขึ้นได้ทั้งหมด ชนะมารพร้อมทั้งพาหนะแล้ว ทรงไว้ซึ่งร่างกายอันในที่สุดไว้ คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด อภิญญาหก เราได้ทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้ทำสำเร็จแล้วฉะนี้แลแหล่งที่มาของข้อมูลพุทธประวัติเรื่อง พระอุปเสนเถระ เอตทัคคะในทางผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใสของหมู่ชนทุกชั้น เว็บไซต์ ธรรมพีเดีย ดอท คอม เว็บไซต์ ที เอช ดอท เอ็ม ดอท วิกิพีเดีย ดอท คอม เว็บไซต์ วัดท่าซุง ดอท คอม เว็บไซต์ ดิก ดอท ลองดู ดอท คอม เว็บไซต์ แปดหมื่นสี่พัน ดอท โอ อาร์ จี เว็บไซต์ สนุก ดอท คอม เว็บไซต์ ดราม่าแจ็ค ดอท เน็ต ที่มาของรูปภาพ เพลงบรรเลงประกอบเรื่องจากสยามมีเดีย หรือสยามเมโลดี้ค่ะ บทสรุปของพุทธประวัติเรื่อง พระอุปเสนเถระ เอตทัคคะในทางผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใสของหมู่ชนทุกชั้น พระอุปเสนเถระท่านเป็นน้องชายของพระสารีบุตรเถระ พระอุปเสนเถระเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในพระพุทธศาสนาดังนี้คือ หนึ่ง เมื่อพระอุปเสนเถระบวชได้หนึ่งพรรษา ได้ตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์บวชกุลบุตรผู้หนึ่งไว้ในสำนักของท่าน และจำพรรษาอยู่ด้วยกัน จึงถูกพระบรมศาสดาตำหนิ พระอุปเสนเถระอย่างรุนแรง ท่านจึงกราบทูลลาพระพุทธองค์ และตั้งใจบำเพ็ญเพียรวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถบรรลุพระอรหัตผล สอง เมื่อพระอุปเสนเถระสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้สมาทานธุดงควัตร ประพฤติปฏิบัติในธุดงควัตรครบทั้งสิบสามข้อ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดี สาม พระอุปเสนเถระเป็นผู้เกิดต้นบัญญัติที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเกี่ยวกับการที่ภิกษุจะเป็นอุปัชฌาย์ได้นั้น จะต้องมีพรรษาตั้งแต่สิบพรรษาขึ้นไป สี่ เมื่อพระอุปเสนเถระมีพรรษาครบสิบพรรษา ตามพระบรมพุทธานุญาตแล้ว ได้เป็นอุปัชฌาย์บวชให้กุลบุตรมากถึงห้าร้อยรูป เนื่องจากท่านเป็นบุตรของตระกูลใหญ่ เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป และพระอุปเสนเถระก็ยังมีความสามารถแสดงธรรมเป็นที่นำมาซึ่งการปฏิบัติธุดงควัตร สิบสาม ข้อ ทำให้พระทั้งห้าร้อยรูป สมาทานธุดงควัตรด้วยเช่นเดียวกับพระอุปัชฌาย์ ห้า จากการที่พระอุปเสนเถระสามารถพาลัทธิวิหาริก ซึ่งมีพระภิกษุห้าร้อยรูป สมาทานธุดงควัตรด้วยความเคารพและศรัทธาในพระอุปัชฌาย์ตามความหวังความตั้งใจของพระอุปเสนเถระที่เคยตั้งใจไว้ พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งของเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใสของหมู่ชนทุกชั้น พระอุปเสนเถระจึงเป็นพระสาวกของพระบรมศาสดา ที่ปฏิบัติธุดงควัตรและมีลัทธิวิหาริกดำเนินรอยตามท่านด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทุกแหล่งที่นำมาเรียบเรียงเป็นพุทธประวัติเรื่อง พระอุปเสนเถระ เอตทัคคะ ในทางผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใสของหมู่ชนทุกชั้น ขออานิสงส์ที่ได้รับประโยชน์จากพุทธประวัติเรื่องนี้ จงดลบันดาลให้ท่านเจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ตลอดจนท่านผู้ฟังทุกท่านประสบความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม มั่งมีสีสุข มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอยุติรายการเสียงธรรมสร้างสุขแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์ในโอกาสต่อไป ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจเป็นกุศลและวิทยาทาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากชมพูพันทิพย์